สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นถุงมืออเนกประสงค์นะครับของ Brocare นะครับตัวนี้ก็เป็นถุงมือผลิตจากน้ำยางสังเคราะห์ไม่มีแป้งนะครับเป็นถุงมือไนไตรสีดำนะทุกคน นะครับอันนี้เป็นกล่อง50ชิ้นนะที่ร้านเขาจะมีให้เลือกเป็นกล่อง100กับกล่อง50ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีไซส์บอกตรงนี้นะ S M L XL ใช่ไหมครับมันก็จะมีมาตรฐานบอกมีวันหมดอายุบอกมีวันผลิตนะครับวันหมดอายุก็3ปีนับจากวันผลิตข้างหลังมีคำเตือนนะครับการใช้ถุงมือตรวจโรคควรใช้1คู่ต่อ1คนไข้ต่อครั้งเท่านั้นนะครับหากใช้งานถุงมือฉีกขาดมีรอยรั่วให้ทิ้งทันทีนะครับหลีกเลี่ยงการสวมถุงมือที่มีร่องรอยหรือสิ่งสกปรกอยู่ข้างในก็อาจทำให้เกิดระคายเคืองทำมือให้แห้งก่อนสวมถุงมือทุกครั้งนะครับแล้วก็ตรวจสอบถุงมือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับด้านนี้จะมีที่วัดให้ด้วยทุกคนว่าถุงมือเราควรจะว่ามือเราควรจะใช้กับถุงมือขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็เป็น Brocare ไม่มีแป้งผิวไม่เรียบใช้ได้เพียงครั้งเดียวอันนี้ผมแกะออกมา test ดูแล้วนะครับมือผมนะผมวัดมือผมแล้วนะทุกคนก็อยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่งพอดีนะครับ3นิ้วครึ่งพอดีแล้วก็เดี๋ยวจะลองวัดที่ถุงมือดูนะครับในลักษณะของถุงมือก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ วัดที่ตัวถุงมือนะครับก็จะได้ประมาณ เกือบ3นิ้วครึ่งพอดีเลยเท่ากันเลยทุกคนอันนี้คือเป็นไซส์ M นะตัวหน้าถุงมือนี้ก็เกือบ3นิ้วครึ่งอ่ะต้องรอเขายืดไงเพราะว่าตัวถุงมือเขาจะยืดออกมาอีกหน่อยนึงนะครับเขาจะยืดออกมาอีกหน่อยนึงเหนียวดีมากทุกคนเหนียวดีอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตามไซส์ที่ร้านเขาบอกนะครับเขาจะบอกว่าเนี่ยให้วัดแบบนี้นะครับไซส์ S 2.7 ถึง 3 ไซส์ M 3 ถึง 3.5 ไซส์ L 3.5 ถึง 4 นะครับ XL 4 ถึง 4.5 นะวิธีการวัดก็วัดบริเวณที่กว้างที่สุดของมือนะเขาทำให้ดูแบบนี้นะครับแล้วที่ร้านเขาจะมีวิธีบอกอยู่การใช้งานก็ดึงถุงมือออกมาสวมใส่เรียบร้อยนะครับสวมถุงมือเรียบร้อยแล้วก็ จะได้รับการป้องกันเรียบร้อยแล้วการใช้งานการแกะออกก็ตรงไหนที่เลอะเราอย่าไปจับมันนะครับ ค่อยๆแกะออกสลับข้างกันยืดหยุ่นได้ดีนะสามารถทนทานแรงดึงทนน้ำมันกันน้ำมันได้นะครับรีวิวดีอยู่นะทุกคน ถุงมือชนิดไร้แป้งนะครับ Brocare มี1กล่อง100ชิ้น1กล่อง50ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองใช้ในงานอาหารและอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทำจากไวนิลคลอไรด์ไม่นำไฟฟ้านะครับเนี่ยถุงมือไนไตรนะเห็นไหมล้างจานงานอุตสาหกรรมสัมผัสอาหารเก็บขี้ยางตรงข้างกล่องตรงนี้นะครับที่เขาให้วัดเนี่ยผมจะลองวัดให้ดูเมื่อกี้เราวัดได้ 3.5 พอดีใช่ไหมลองวัดดูเอามือทาบวัดขนาดนะครับผมก็ทาบตรงนี้เมื่อกี้เราวัดตรงใช้ประมาณ หน้ามือตรงนี้นะครับอย่างผมก็จะอยู่ประมาณใช้ M พอดีตามที่เขาวัดเนี่ยเห็นไหมไซส์ M พอดีนะครับถ้าเอาอันนี้วัดเนี่ยตรงไซส์ M มันก็จะประมาณ 3.5 นะครับมันจะเกิน 3.5 ไปนิดนึงอ่ะเนี่ยประมาณ 3.5 แหละนะครับตรงไซส์ M จะมาลองสวมให้ดูทุกคนว่ามือผมเนี่ยวัด 3.5 แล้วใช้ใส่กับไซส์ M นี่พอดีไหมใส่ง่ายใส่ยากไหมอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่เวลาใส่นะรู้สึกว่ามันใส่ยากนะมันเหนียวเหนียวมันมือมันเหนียวมือมันอะไรแบบนี้ใช่ไหมใส่ยากนะครับก็แนะนำให้แบบว่าเอามือน่ะไปทาแป้งสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะถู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 หน่อยให้มือมันแห้งๆนะครับทาให้ตามร่องนิ้วซอกนิ้วตามนิ้วอะไรพวกเนี้ยทาแป้งนิดนึงลูบๆหน่อยนะครับแล้วมันก็จะใส่เข้าไปง่ายทุกคนมันจะสวมบลึดเข้าไปเลยเวลาใส่นะมันจะบลึดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็มันก็จะกระชับนิ้วกระชับมือได้เป็นอย่างดีนะครับผม แล้วก็ใส่ทำงานไปเนี่ยรุ่นเนี้ยแบบมันเป็นถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งนะทุกคนอย่าลืมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ระบายอากาศนะข้างในเนี่ยเหงื่อมันจะออกค่อนข้างเยอะนะใส่แป๊บเดียวก็เหงื่อออกเต็มไปหมดแล้วนะครับเวลาดึงออกมาเนี่ยโหเหงื่อเต็มไปหมดเลยนะก็คิดว่ามันไม่น่าที่จะเอากลับมาใช้ซ้ำแล้วล่ะนะต่อให้ล้างมันก็ยังไงไม่รู้นะคือผมว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยถอดออกไปแล้วนะเวลาเอากลับมาใช้อีกทีเนี่ยเหมือนกับแบบตัว ยางนะมันยืดมันอะไรหมดแล้วนะทุกคนคิดว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หนามากตัวนี้นะครับใครที่ขนาดมือเท่ากับผมนะลองวัดดูแล้วมือเท่ากับผมนะก็เอาไซส์ M นะครับเหมือนผมมาใส่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ